สวัสดีครับสวัสดีและยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Scenery Sheep Show นะครับผมครูบูลรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายในรอบนี้ ผมจะพาทุกท่านนะครับไปทำความรู้จักกับน้องแกะครับที่มากมายความสามารถ แล้วก็การสาธิตการตัดขนแกะด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นครับ ผมมีน้องแกะอยู่ตัวหนึ่งอยากจะเป็นตัวแทนของน้องแกะทั้งหมดในฟาร์มเลยมากล่าวทักทายทุกท่านครับขอเสียงตบมือต้อนรับน้องเลดี้ครับ
โอ้โห
มาแล้วโอ้โห ไม่ธรรมดาเลยไหมครับเป็นกายกรรมเลยใจเย็นครับใจเย็นครับลูกมาถึงแล้วก็กล่าวทักทายท่านผู้ชมหน่อยลูกขอเสียงตบมือน้องแพนด้าครั้งครับ ไปกลับเข้าห้องกันลูก เก่งมากๆเลยเห็นไหมครับน้องแพนด้านะครับมาทักทายทุกท่านไม่ธรรมดาเลยเป็นกายกรรมเลย
เก่ง
น้องแพนด้าตัวนี้ครับเป็นน้องแกะสายพันธุ์ไทยคอเรเดลครับเพศผู้นะครับซึ่งฟาร์มของเราได้เพาะพันธุ์ขึ้นมาเองครับ เราเห็นน้องแพนด้าที่น่ารักไปแล้วครับฟาร์มของเราก็ยังมีน้องแกะนะครับที่น่ารักอีกมากมายหลายตัวเลยและน้องแกะตัวต่อไปครับเป็นน้องแกะที่เก่งทางด้านวิชาการครับแต่จะเป็นวิชานั้นไปพบกับเจ้าตัวครับน้องลูลู
เก่งไหมลูก เก่งไหม
มาเลยน้องลูลูเดี๋ยวเรามาดูหน้ากันครับมาแล้ว มาพร้อมกับครูออนนะครับครูออนปิดแมสนิดนึงครับนี่ตัวนี้เดินมาเป็นแกะคอโยกเลยเห็นไหมครับตัวนี้เก่งทางด้านวิชาการครับไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยอังกฤษคณิตศาสตร์เป็นหมดเลยรอบนี้โชว์วิชาอะไรครับครูออนครับ
คณิตศาสตร์ค่ะ
ฮะ
คณิตศาสตร์ค่ะ
แกะมีแค่4กีบโอ้โหทำได้เหรอครับ
ได้แน่นอนค่ะ
ได้แน่นอนอ่ะคณิตศาสตร์มีมากมายหลายอย่างครับมีทั้งบวกลบคูณและหารเอาเป็นอะไรครับ
บวกเลขค่ะ
บวกเลขนะมั่นใจ
100%ค่ะ
โอเคบวกเลขมาเลยครับป้ายกระดาน นี่เลยถอยนิดนึงครับคุณครูครับ ป้ายกระดานของเรามาแล้วครับแต่ว่าเราจะมาให้โจทย์เลขเองมีใครอยากให้โจทย์เลขน้องบ้างยกมือเลยครับ โอ้โหเพียบเลย
เอา
เอาเลขอะไรครับผม เอาเลขอะไรครับสุดหล่อ
สอง two
เท่าไหร่ครับ2อ่ะเลข2เลข2คุณหนูด้านบนคุณหนูด้านบนเอาเลขอะไรคะโอ้โห3 2 3มาแล้ว3มาแล้ว23ครับ เอาเลขอะไรคะเลขอะไรครับ เลข3เนาะโอเคเลข3ครับด้านหน้าเลข3มีใครจะให้ตัวหนึ่งใครให้ตัวหนึ่ง
ไอ้ไหมลูก
เลขอะไรคะ เลขอะไรนะ1โอเค โอ้โห ฮะ โจทย์ครบแล้วครับ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา มาให้รางวัลน้องลูลูนะถ้าเกิดน้องลูลูทำได้ได้ไหมได้ไหมเดี๋ยวขึ้นมาให้รางวัลน้องลูลูเนาะโอเค ได้ไหมครับคุณครูครับ
ลองดูค่ะ
23บวกกับ31โอ้โห ค่อนข้างจะยากสักนิดหนึ่งนะสำหรับน้องแกะนะครับ ทำอะไรครับคุณครูครับ
กำลังอธิบายโจทย์ค่ะ
อ๋อกำลังอธิบายโจทย์ให้น้องอ้าวคุณครู ไม่เรียงเหรอครับ ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวน้องบวกเลขได้ครับ
โอ้โหกลัวน้องทำได้ขึ้นมาอีกแหม ไร้กาจเหลือเกินคุณครูของเรา
อย่างนี้ก็ได้เหรอคะ
ได้ครับผม ได้เลยครับหนึ่งตัวนะครับมาเลยครับหนึ่งตัวแรกจะเป็นเลขอะไรครับเรามาลุ้นกันหนึ่งตัวแรกเดี๋ยวไปไหนครู เลขอะไรครับ
เฮ้ย
เลข4ตัวแรกถูกต้องเลยครั
เฮ้ย เก่งจังเลยลูก
บเหลืออีกหนึ่งตัวตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายแล้ว2บวก3ครับ2บวก3 2บวก3ได้เท่าไหร่ครับสุดรอ ได้เท่าไหร่ครับได้เท่าไหร่
เท่าไหร่ลูก
เฮ้ย เลขอะไรเลขอะไรครับไปเลขอะไรครับ เลขอะไรครับเลข5คำตอบคือ5 4ถูกต้องนะครับ โอ้โห
เก่งจังเลยลูกบวกเลขได้ด้วย
ทำได้แล้ว เมื่อกี้ใครให้โจทย์น้องเมื่อกี้ใครให้โจทย์น้อง มาเลยครับมาด้านนี้เลยมาหน้าเลย
อ่ะนะไปไปเล่น ไปเล่นลูก่
นี ยื่นให้เลยยื่นให้เลยเราให้รางวัลน้องลูลูหน่อยเร็วโอเคทางนี้ลูกทางนี้ลูก
เอา เอาไปกินเอง
โอ้โหให้น้องลูลูนะจับไหมครับลองจับไหมลองจับไหมเดี๋ยวรอครูแฝดแป๊บนึงครับครูแฝดเดี๋ยวครูแฝดกำลังจะลงมาเนาะ <laughs> รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บด้านนี้นี่ครูครับด้านนี้ด้วยด้านนี้ด้วยด้านนี้อีก2คน ด้านนี้อีก2คนเร็ว ยื่นให้เลยนะครับยื่นให้เลยยื่นให้เลย ยื่นให้เลยครับโอ้โห
ดูหน้ามันดิ
จับไหมลองจับไหมลองจับไหมจับได้เลยครับ
นี่มีอันนึงอันนึงหยิบไว้เลยหยิบอีกอันหยิบไว้หน่อย
โอเค โอ้โห
หยิบไว้หน่อย
ให้ครูแฝดของเราสักนิดหนึ่งครูแฝดมาแล้ว เรียกชื่อเลยนะครับเรียกชื่อน้องลูลูนะครับ เวลาให้อาหารน้องแกะนะครับเราไม่ต้องกลัวน้องแกะจะกัดนะครับเพราะว่าแกะทุกตัวนะครับมีแค่ฟันล่างอย่างเดียวครับไม่มีฟันบนนะครับไม่สามารถกัดได้นะครับสิ่งที่ต้องระวังตอนให้อาหารน้องแกะคือระวังน้องแกะเหยียบเท้าเท่านั้นเองเพราะว่าเล็บเท้าน้องแกะคมมากเลย
ไปสิ ขึ้นเลย
ยื่นให้เลยค่ะโอ้โหมีจับด้วย จับได้เลยจับได้เลยจับได้เลย กลัวไหมผมไม่กลัวด้วยโอ้โห ลูลูบอกลูลูบอกมึนหมดแล้วค่ะลูลูโอ้โห ลูลูมึนหมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
โอเค โอเคจับเลยค่ะจับเลยค่ะหมดยังหมดยังหมดยัง
เอามา
หมดแล้วเนาะ น้องแพนด้านะครับเป็นนักกีฬาที่เก่งที่สุดของฟาร์มเราเลย มาแล้วครับน้องแพนด้าโอ้โห เดินมาขนปุกปุยมาเลยน้องแพนด้า คุณครูครับ ได้ข่าวว่าน้องไปได้เหรียญทองมาใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้จะมาโชว์อะไรให้ทุกท่านได้ชมกันครับวันนี้
โชว์เดินครับ
ฮะ
โชว์เดินครับ
กีฬาที่ว่านี่เดินโอ้โห มันธรรมดาเกินไปหรือเปล่าครับครู
ไม่ธรรมดาครับ
เดินยังไง
เดินซิกแซกครับ
เดินซิกแซกนั่นเองนะครับมีอุปกรณ์มาบึ้มบั้มเลยอ่ะคุณครูวางให้เลยครับ เจอไหมครับครูครับ วางครับเดี๋ยวผมช่วย วางเลยครับนี่ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะให้น้องแพนด้าเดินซิกแซกให้ทุกท่านได้ชมกันอ่ะพร้อมยังพร้อมแล้วประจำที่เลยครับ ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับแกะทุกตัวครับเป็นสัตว์ที่สายตาสั้นครับเจอแบบนี้รับรอง ล้มทุกตัวแต่น้องแพนด้าจะทำได้หรือเปล่ามาเลยครับเสาที่2เสาที่3เสาที่4ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบมีแวะทักทายเล็กน้อยกลับใจแพนด้าไปใจแพนด้าไปเลยครับขากลับขากลับจะล้มหรือเปล่าจะล้มหรือเปล่าไม่ล้มล้มไม่ล้มไม่ล้มทั้งเสากันเลยทีเดียว ครับน้องตัวนี้ มาหรือยังโอ้โหเพลงแดนด้วยแสดงว่าหน้าตาคงจะหล่อน่าดู มาแล้วน้องจอนนี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เหรอน้องจอนนี่ โอ้โห อ่ะเอาวางลงเอาวางลงก่อนแหม น้องจอนนี่ อันนี้รอดตรุษจีนมาได้ไงครับเนี่ย โอ้โหไม่น่าดูสภาพแล้วไม่น่ารอดตรุษจีนมาเลยเนาะ อ่ะเอาวางลงก่อนเดินได้จริงป่ะเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่อยู่นะครับเนี่ย โอ้บินมาจากอังกฤษตัวนี้นะครับเป็นเป็ดพันธุ์มัดลาดนะครับบินตรงมาจากประเทศอังกฤษมาท้าชิงน้อง แพนด้าโดยตรงเลยใช่ไหมอ่ะประจำที่ครับกติกานะครับคือเราจะให้ทั้งคู่ครับซิกแซกไปและซิกแซกกลับใครถึงจุดเริ่มต้นก่อนเป็นผู้ชนะ โอเคนะ มีใครเชียร์น้องจอนนี่บ้างขอเสียงตบมือน้องจอนนี่ครับโอ้โหล้นหลาม ล้นหลามเลยล้นหลามเลยน้องจอนนี่ อ่ะงั้นน้องจอนนี่แล้ว มีใครเชียร์น้องซาร่าบ้างครับขอเสียงตบมือน้องซาร่านิดนึงครับ โอ้โห เงียบมากเบามาก กลับเถอะผมว่ากลับเถอะเอายังนะโอเค พร้อมไหมทั้งคู่พร้อมไหม พร้อมนะ1 2 3เริ่มเลยครับมาเอาซาร่าออกตัวมาแล้วครับซาร่าออกตัวมาแล้วจอนนี่จอนนี่ยังไงจอนนี่ยังไงจอนนี่มาแล้วจอนนี่เริ่มมาแล้วจอนนี่เริ่มมาแล้วซาร่าครับตัวจอนแพนด้าครับตัวแพนด้าโอ้ตอนนี้มาไวแล้วตอนนี้เริ่มมาไวครับตอนนี้ยังไงตอนนี้ยังไงตอนนี้ซาร่าจะถึงแล้วจอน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  เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห อะไรนะครับโอ้โหตัวแสบ นี่รุ่นอนุบาลเลยนะเนี่ย โอ้ตามรอยลูกพี่ แหม ตัวนี้ชอบพาน้องแกะในฟาร์มหนีครับหนีไปเล่นน้ำเป็นประจำเลยไปกันทีนะ 40-50 ตัวครับ ชอบพากระโดดข้ามตรงนี้ครับกระโดดครับเมื่อก่อนฟาร์มของเราเป็นรั้วโป่งครับจนน้องเค้กเนี่ยพากันกระโดดเป็นประจำเลยจนฟาร์มของเราต้องสร้างเป็นรั้วทึบๆเพราะว่าแกะทุกตัวครับเป็นสัตว์ที่สายตาสั้นเจอรั้วนี้เบรกทุกตัวครับผม
ครูครับ
อะไรครับ
ผมว่าสองห่วงมันง่ายไปครับ
อะไรนะ
มันง่ายไปครับ
ง่ายไป
ใช่ครับ
โอ้โหทำยังไงดี
อยากเจอสามห่วงครับมีไหมครับ
สามห่วงเลยเหรออ่ะคุณครูมีอีกห่วงไหมมีอีกห่วงไหม มาเลย จัดให้อ่ะวาง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องเค้กของเราจะกล้าหรือเปล่า ไม่รับรองครับ คงมาแค่ตรงนี้เลยครับ คงไม่กล้ากระโดดข้ามไปต่อแล้วครับอ่ะพี่เทคมาลองให้ดูหน่อย จะกล้าไม่กล้าแหมตัวกระติ้วหนึ่งจะกล้าไม่กล้าครับ มาลองดูให้หน่อย1 2 3พี่เทคกล้าไม่กล้าครับกล้าไม่กล้าโอ้โหมีสำรวจด้วย กล้าไม่กล้าครับ1 2 3พี่เทคโอ้โห1 2 3โดดไม่โดดโอ้โห เห็นไหมบอกแล้ว ยังไงก็เบรกไม่กล้าแน่นอน อะไรครับ ขอแก้ตัวด้วยแหมยังมีขอแก้ตัว1 2 3ขอรอบแก้ตัวครับมาแล้วครับมาอีกรอบรอบไม่โดดเหมือนเดิมโอ้โห กลัวจริงๆใช่ไหมแกะทุกตัวครับเป็นสัตว์ที่แสนตาเจอโลกนี้เบรกทุกตัวแน่นอน เดี๋ยวเจอรั้วนี้ เห็นไหมรั้วไฟเลยมียืนมาจะกล้าไม่กล้าครับลองดู มีเดินเฉยชัยแล้วเฉยชัยแล้วโอเค มาพี่เทคกล้าไหมครับกล้าไม่กล้าครับ1 2 3พี่เทคโดนให้ดูหน่อยเร็ว1 2แน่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 โอ้โห เดินวนหนึ่งแล้วไม่กล้าไม่กล้ายังไงก็ไม่กล้ากล้าไม่กล้าพี่เทคครับโอ้โหโอ้ เฮ้ย เดี๋ยวเป็นไรไหม ง่ายไป
ตัวของดาวเด่นประจำฟาร์มของเรา กับแกะพ่อพันธุ์ที่หาชมได้ยาก ซึ่ง The Scenery Vintage Farm ได้คัดสรรมาจากต่างประเทศทั่วโลก พร้อมพบกับพวกเขาหรือยังคะ ขอเสียงปรบมือให้กับดาวเด่นทั้ง 5 ได้ณบัดนี้ค่ะ Black Romney แกะที่เห็นหมีตัวนี้ถือว่าหายากมากที่สุดในโลกตัวหนึ่งค่ะ เพราะจากประชากรแกะที่มากถึง 40 ล้านตัวในประเทศนิวซีแลนด์นั้น มี Black Romney ที่มีขนและใบหน้าสีดำอยู่เพียง 50,000 ตัว และหนึ่งในนั้นก็มายืนเด่นเป็นสง่าที่ Scenery Podium ตรงนี้แล้วค่ะ บอม แกะพ่อพันธุ์จากประเทศออสเตรเลีย มีใบหน้าขาวและจมูกใหญ่เป็นสันนูน ขนฟูสีขาวมีความหนานุ่ม และยังมีเนื้อคุณภาพดีอีกด้วย ซัฟโฟกสำหรับคุณหนูที่เคยดูการ์ตูนเรื่อง Shaun the Sheep นี่คือดาราสุดฮอตที่ส่งตรงมาจากประเทศอังกฤษค่ะ มีใบหน้าและขาเป็นสีดำแต่มีขนสีขาวแน่น ที่สำคัญขึ้นชื่อว่าเป็นแกะพันธุ์เนื้อที่อร่อยที่สุดในโลกด้วย เคอรี่ฮิลแกะหน้าตาน่ารักของพื้นถิ่นในประเทศเวลส์ มีใบหน้าสีขาวและแต้มสีดำตรงบริเวณใบหู ตา ปาก และข้อเท้าค่ะ แกะสายพันธุ์นี้เคยเป็นแกะสายพันธุ์ที่หายากมากที่สุดในโลก จนมีการพัฒนาสายพันธุ์เมื่อ 15 ปีก่อน และแพร่หลายในแถบประเทศยุโรปในปัจจุบันค่ะ ไทคอริเดล แกะตัวอ้วนขนฟูขาวตัวนี้ไม่ต่างจากแกะพ่อพันธุ์นำเข้าต่างประเทศเลยนะคะ และเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาว Scenery Vintage Farm ที่สามารถผสมแกะสายพันธุ์นี้ขึ้นได้เอง และถึงแม้จะเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้แต่สามารถทนกับอากาศร้อนชื้นบ้านเราได้ดีค่ะ และเป็นพันธุ์ที่ทุกท่านได้เห็นเดินอยู่ในฟาร์มของพวกเราในตอนนี้ค่ะ
เอาละครับและนี่คือน้องแกะนะครับทั้งหมดทั้ง 5 สายพันธุ์ครับที่เราอยากจะให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ และนี่เลยครับ อุปกรณ์นะครับที่เรากำลังเข็นออกมานี้ครับ อันนี้คืออุปกรณ์ตัดขนแกะนะครับ ซึ่งต่อไปครับจะเป็นการสาธิตการตัดขนแกะ จะมีท่วงท่าและวิธีการตัดขนแบบไหนนะครับ เชิญทุกท่านรับชมการสาธิตในครั้งนี้ได้เลยครับ
และที่ทุกท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ คือการสาธิตการตัดขนแกะของ The Scenery Vintage Farm ด้วยโบเวนเทคนิค คิดค้นโดยคุณกอดฟรีย์โบเวนผู้ก่อตั้งอากราโดม แหล่งท่องเที่ยวสไตล์ฟาร์มในประเทศนิวซีแลนด์ ซึ่งเป็นเทคนิคการผสานการวางมือ ตำแหน่งการวางเท้า การกดและดึงหนังแกะที่สอดประสานกัน เพื่อให้ได้คุณภาพขนแกะที่สม่ำเสมอ และทุกท่วงท่าจะไม่ทำให้แกะได้รับการบาดเจ็บค่ะ เราได้รับการฝึกสอนวิธีการตัดขนแกะแบบโบเวนเทคนิคนี้ จากครูฝึกประเทศนิวซีแลนด์อย่างละเอียดครบทุกขั้นตอน ทำให้ The Scenery Vintage Farm เป็นฟาร์มแห่งแรกในประเทศไทย และในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่สามารถตัดขนแกะด้วยวิธีนี้ได้ตั้งแต่ปีคศ 2557 และได้ฝึกฝนครูฝึกมาแล้วรุ่นต่อรุ่น การสาธิตครั้งนี้เราจะใช้มือเปล่าจำลองการตัดก่อนนะคะ อันดับแรกคือการจัดท่านั่งที่ปลอดภัย และทำให้แกะผ่อนคลายมากที่สุด ให้สังเกตการยืนล็อกของครูฝึก โดยมีขาทั้งสองข้างแนบลำตัวแกะ และล็อกบริเวณหลัง ท่านี้จะเป็นการล็อกที่ก้นกบซึ่งเชื่อมต่ออวัยวะต่างๆ ทำให้แกะอยู่นิ่ง ลองสังเกตขาของแกะที่เด้งยืดเหยียดตรงได้โดยอัตโนมัติ เมื่อเรากดที่จุดสัมผัสในขณะที่อยู่ท่าล็อกนั่งนี้ค่ะ 3 จุดสำคัญที่ต้องระวังให้มากที่สุดในการตัดขน นั่นคือ 1. ใบหู เพราะมีการสะบัดไปมาอยู่เสมอ 2. อวัยวะเพศ ซึ่งเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับเส้นเลือดต่างๆ และ 3. เต้านม ซึ่งหากเป็นเพศเมีย การตัดขนที่กระทบโดนเต้านมจะเป็นผลต่อการให้นมลูกแกะได้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดขนแกะเป็นอุปกรณ์ตัดขนแกะโดยเฉพาะที่มีใบมีด 4 ใบและหวีรอง 13 ซี่ และในการตัดขนจริง ผู้ตัดขนควรใส่เสื้อที่ไม่ติดขน กางเกงยีนอย่างหนาพิเศษ และรองเท้ามอกกาซีนกันลื่นที่ทำจากหนังสัตว์โดยเฉพาะค่ะ สำหรับท่วงท่าในการตัดขนนั้นเริ่มจากการตัดขนบริเวณหน้าท้อง และขนบริเวณด้านในขาทั้งสองข้าง รวมไปถึงขนบริเวณก้นและสะโพกด้านล่าง ซึ่งขนบริเวณนี้เป็นที่สะสมเชื้อโรคมากที่สุดของแกะ ถัดมาคือการจับหันด้านข้าง และเริ่มตัดขนบริเวณด้านข้าง จากนั้นจะจัดแต่งทรงผม แล้วจึงจับล็อกหันข้างเพื่อตัดขนใต้ลำคอ สังเกตการจับใบหูแกะในระหว่างการตัดขนแกะไปพร้อมกันด้วยนะคะ ครูฝึกจะทำการล็อกข้อศอก จับขาของแกะเพื่อตัดขนจากด้านล่างสู่ด้านบนต้นคอ และแกะจะถูกพลิกตัวไปเรื่อยๆ ขั้นตอนสุดท้ายเป็นการจับคอแกะไปไว้ด้านหลังขาของผู้ตัดขนแกะ และล็อกด้วยเข่าทั้งสองข้าง แล้วจึงทำการตัดขนที่เหลือทั้งหมด ซึ่งการล็อกท่านี้จะไม่ทำให้แกะได้รับการบาดเจ็บ เพราะผิวหนังแกะมีความยืดหยุ่นสูงมาก และการนั่งแบบล็อกที่ก้นกบของแกะนี้ยังคงต้องปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอค่ะ และเพียงเท่านี้แกะก็จะสบายตัว เหมาะกับอากาศร้อนชื้นบ้านเรา ที่สำคัญขนแกะนั้นจะงอกมาใหม่ภายใน 3 เดือน ด้วยขนที่คุณภาพเงางามกว่าเดิมค่ะ
เอาละครับเราเห็นการสาธิตไปแล้วแหม ขอพักผ่อนกันเลยทีเดียว อ่ะ พร้อมแล้วตัดได้เลยนะครับคุณครูครับ อุปกรณ์ที่ครูฝึกของเราถือครับอันนี้คือแบตเตอเลี่ยนตัดขนแกะนะครับซึ่งมีความคมมากมีใบมีดนะครับทั้งหมด4เล่มหวีรอง13ซี่มีความคมเหมือนใบมีดโกนเลยนะครับและการตัดขนแกะแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าใครๆจะตัดได้ครับซึ่งคุณครูฝึกของเราครับมีคุณครูผู้ฝึกสอนนะบินมาจากประเทศนิวซีแลนด์ครับมาสอนให้ตัดขนแกะแบบนี้และกว่าจะตัดได้ก็ใช้เวลาฝึกอยู่ 2-3 ปีเลย ในขนแกะแบบนี้นะครับมีสารอยู่ชนิดหนึ่งครับเรียกว่าสารลาโนลินซึ่งสารลาโนลินนี้ครับจะช่วยให้ผิวของเรานะครับนุ่มชุ่มชื้นมากๆเลยและทางประเทศออสเตรเลียครับก็ได้นำสารลาโนลินนะครับไปผสมในครีมรกแกะผลิตมาเป็นครีมรกแกะให้เราได้ใช้กันเองครับ โอ้โหดินนะครับเห็นไหมครับครูฝึกของเราต้องมีความแข็งแรงมากเลยนะครับถ้าเกิดไม่แข็งแรงจริงเอาน้องแกะไม่อยู่นะครับท่านี้จะเป็นช่วงท่าที่หวาดเสียวสักนิดนึงเนาะ และเป็นช่วงท่าที่อันตรายด้วยนะครับถ้าเกิดครูฝึกครับพลาดนะครับตัดโดนนะครับอันนี้ก็จะทำให้เลือดของน้องแกะไหลไม่หยุดเลยตรงบริเวณใบหูนั่นเอง เพราะฉะนั้นครูฝึกต้อง ระมัดระวังสักนิดนึงนี่เลยครับโอ้โห และขนแกะแบบนี้นะครับยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยเช่นทำเป็นพรมปูพื้นครับเป็นไม้ปัดขนแกะหรือว่าเป็นผ้าพันคอถ้าเกิดเป็นไม้ปัดขนแกะนะครับก็ยังช่วยจับดักจับฝุ่นได้ดีมากๆซึ่งฟาร์มของเราก็มีจำหน่ายด้วยนะครับจะอยู่ทางด้านข้างนะครับทางช็อปด้านข้างนี่เองนะครับ และนอกจากนั้นนะครับขนแกะแบบนี้ก็ยังสามารถนำไปทำเป็นผ้าพันคอด้วยซึ่งอากาศหนาวๆแบบนี้นะครับก็ช่วยให้อุ่นสบายมากๆเลย โอเคเอาให้เลี่ยมเลยครับคุณครูครับตรงบริเวณนี้ เห็นไหมครับตัดออกมาแล้วผิวของน้องแกะด้านในครับจะเป็นสีแดงๆอมชมพูเลยนะครับ นี่โอ้โหเกลี้ยงเกลากันเลยทีเดียวโอเคเอาแค่นี้พอครับคุณครูครับ ขอเสียงตบมือให้ครูฝึกของเราหน่อยครับ ขนแกะนะครับจุดยังไงก็ไม่ติดไฟนั่นเองครับเพราะในขนแกะเขามีสารลาโนลินครับหลั่งออกมาห่อหุ้มอยู่จึงทำให้ไม่ติดไฟ เพราะฉะนั้นนะครับทุกท่านไม่ต้องเป็นกังวลเลยครับว่าน้องแกะของเราจะเป็นอันตรายนะครับ เอาละครับการสาธิตการตัดขนแกะและการตัดจริงของเราวันนี้ครับก็ได้จบลงไปแล้วนะครับพวกเราทีมงานขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ